เอ้ชุติมาพูดครั้งแรกเหตุเลิกสามีเด็กห่าง 31 ปี จับได้คาตาสามีเด็กมีบ้านน้อย เอ้ชุติมาอวดหุ่นลดลง 20 โล พูดครั้งแรกเหตุเลิกฟร้องศุภกิจ กลายเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลเมื่อหลายคนสังเกตว่าคู่รักต่างวัยอายุห่างกัน 31 ปี อย่างนักแสดงและอดีตนางงามสาว เอ้ชุติมนายนา และนักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง ฟร้องศุภกิจประสงค์ เกิดปัญหากันและจบความสัมพันธ์ไปแล้วหรือไม่ เพราะไม่มีภาพออกมาให้เห็น โดยล่าสุดฝ่ายหญิงก็โพสต์ข้อความก่อนจะยอมรับว่าเลิกลาไปแล้ว หลังจากที่ทั้งคู่นั้นคบหากันมานานถึง 7 ปี โดยบอกว่าที่บอกว่าอายุห่างกัน 31 ปี ทำใจต้องมีวันนี้ ทำใจไว้นานแล้ว แต่ไม่นึกว่าจะเร็วขนาดนี้ คบกันมา 6 ปีกว่า ตั้งแต่น้อง 18-19 คนมีแฟน ต่อให้เราทำใจได้ แต่ผูกพันกันมา 6 ปี มันก็รู้สึกเสียใจ พี่เป็นคนขอบอกเลิกน้องเขาเอง เลิกมา 2 เดือน ด้วยวัยที่ห่างกัน น้องยังชอบเที่ยว เราไปช่วงแรกๆเราไม่ไหว เขาออกบ้านทุกคืน เราก็บอกให้เพลาๆลงบ้าง ชีวิตครอบครัวมีภรรยาเมื่อพร้อมดีกว่า ควรดูแลกันบ้าง พี่เองต้องทำงาน วัยเราจะ 56 เราต้องตื่นมาถ่ายละคร เราเลยว่าหากคุณรักเรา เราต้องหยุดเที่ยวบ้าง พอเที่ยวก็เกิดเหตุการณ์ผู้หญิงเข้ามา บางทีไม่ใส่ใจว่ามีแฟนแล้วหรือยัง จับได้เมื่อปีก่อน คนปีก่อนก็มาปีนี้อีกแล้ว คนเดิมจะเอาให้ได้ ตอนนี้ยกให้ไปแล้วเรียบร้อยแล้วจบไปเลย เขาบอกว่าเขาชอบออกไปข้างนอกทุกคืน เขามีความสุข จุดนี้เราก็เข้าใจ แต่ที่ไม่เข้าใจคือ ทำไมต้องทุกคืน บางทีนอนรอในรถ บางทีขับรถกลับไม่ได้ต้องนอนในปั๊ม ทำไมชีวิตฉันต้องมานอนในรถ เป็นสาเหตุหลักเลย การเที่ยวกับเรื่องผู้หญิงก็หนักสุดแล้วสำหรับชีวิตคู่ถ้าถามว่ารักไหมรักน้องมาก เรารักกันมาก เพียงแต่เขายังเด็กอยู่ เราเข้าใจเขา ก็เลยบอกว่าเขามีภรรยาเมื่อพร้อม ถ้าไม่พร้อมอย่ามีเลย วันที่ตัดสินใจเลิกวันนั้น เป็นวันที่น้องเขาต้องไปเรียนหนังสือ พอเขาออกไป เราก็เก็บของเท่าที่เราเก็บได้ ขึ้นรถแล้วขับไปเลย ก็เลยออกไปอยู่กับลูกบุญธรรมบ้าง ออกไปอยู่กับเพื่อนบ้าง ไปต่างจังหวัดบ้างสำหรับคนใหม่ของเขา ขอให้รักน้องจริงๆเหมือนที่เรารัก ดูแลกันให้ได้ สิ่งที่สำคัญขออนาคตน้องนะคะ อย่าเอาแต่เที่ยวด้วยกัน ขอให้น้องเรียนหนังสือให้จบ รักน้องเหมือนที่เรารัก รักจริงด้วยใจ